สำหรับผมแล้วนะครับก็อยากให้ อยากให้ประชาชนนะครับ
อือฮึ
บางครั้งไอ้สิ่งที่เราทำงานลงไปเนี่ยครับ
อือฮึ
คืออย่าไปมองว่า มองว่าเป็นเครื่องมือหรือเป็นอะไรเนี่ยครับคิดซะว่าถ้าเป็นประโยชน์กับตัวเอง
อือฮึ
นะครับผมอยากจะให้รับไว้นะครับรับไว้
อย่าคิดเยอะอย่าคิดเยอะ
อย่าคิดเยอะ
ถ้าเป็นประโยชน์กับชาวบ้านเอาเหอะโอเคเอาเหอะจะมาจากไหนจะมาจากใครช่างมันเถอะ
รับเถอะเอาเหอะ รับเถอะฮะ ผมว่าบ้านเมืองเราเนี่ยมัน
อืม
มันบอบช้ำในการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายกันมานานมากแล้ว ไอ้เรื่องการผมเองนะครับเหมือนที่ผมบอกเอาว่าประวัติทางด้านการเมืองมันก็อยู่มานานนะครับผมมีพรรคการเมืองมานาน
อือฮึ ฮะฮะ
ที่ผมมาทำแบบนี้เพราะว่าหนึ่ง ผม
อือฮึ
ไม่อยากทำงานภายใต้พรรคการเมือง
อืม
นะครับเพราะถึงเพราะพรรคการเมืองเนี่ยเขาจะมีนโยบายอะไรของเขา
อืม
บางทีเราก็ จะถูกผิดอะไรเราก็ต้องเดินตามทางนโยบายแต่เราเรามาทางเนี้ยเรามาตอบโจทย์ของชาวบ้าน
ครับ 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 ครับ
เราต้องการอยู่ข้างประชาชนแล้วก็
ครับ
ทำประโยชน์ ตอบโจทย์จริงๆนะครับอันนี้
ครับ ครับ
คิดว่าเราเป็นทางเลือกดีกว่า
โอเคเป็นทางเลือกแล้วก็อย่าคิดเยอะ
ทางเลือก อย่าคิดเยอะฮะอย่าคิดเยอะ
ชาวบ้านได้ประโยชน์ก็เอาเหอะอย่าไปคิดเยอะ
เอาเหอะครับเพราะว่ามันจะมีบางกลุ่มบางพวกจะชอบใช้คำว่าภาษี เป็นภาษีอ่าภาษีเราอย่าทำนู่นทำนี่ทำไมเราทำนี้ไม่ได้เป็นเรื่องภาษีอย่างเงี้ยมันผมว่ามันไม่ใช่อ่ะ
ภาษี อืม โอเค <laughs> อดถามไม่ได้แล้วช่วงก่อนหน้านี้ไปช่วยบิ๊กแปะทำไมอ่ะ
ครับ อ่ามันเป็นมันเป็นเส้นทางนะครับผมมองมันเป็นเส้นทางให้ผมมาถึงตรงนี้นะครับ
โอเค
ถ้าผมไม่ได้ไปตรงนั้นอาจจะไม่ได้มาอยู่ตรงนี้
อ๋อเหรอฮะ
<laughs>
<laughs> สุดยอดตรงดี
เอา
โอเคห
นะฮะ
มดยังหมดยัง
เอาหมดดีกว่าครับ <laughs> เดี๋ยวไปไกลกว่านี้
<laughs> เอาคุณพัชยาครับโอเคด้วยคำถามเดียวกันเชิญเปิดใจ
คือเราทำงานทุกวันนี้เราจริงจัง
อือหือ
แล้วก็ตั้งใจที่จะช่วยเหลือ แม้จะมีกระแสมาว่าแบบเนี่ยใช้เงินใช้ภาษีใช้อำนาจบอกว่าอย่าไปมองตรงนั้นเลยค่ะ
ครับ อืม อืม
ณวันนี้เราเอาประโยชน์ให้กับชาวบ้านให้กับชุมชนมองตรงนี้ว่าว่าใครได้ผลประโยชน์ณตรงนั้น
อืม อืม
คือวันนี้ก็ทำให้ดีที่สุดแล้วก็ทำด้วยความตั้งใจและจริงใจแตนคิดว่าชาวบ้านเขาก็คงสัมผัสได้แล้วก็รับรู้ได้ในสิ่งที่เราเอาประโยชน์ไปให้เขา
อืม อืม
ถามว่าในการ ทุกคนก็มองว่าแบบเนี่ยมันใช้อำนาจในการติดต่อราชการอะไรเงี้ยแต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำไป
อืม อืม
เพื่อช่วยเหลือและก็แก้ไขปัญหาให้กับชาวบ้านเพราะบางทีหน่วยงานราชการเขาเข้าไปดูแลไม่ถึงด้วยความที่พวกเราเดินอยู่ในพื้นที่เราก็รับรู้ปัญหาแก้ไขได้
อืม
รวดเร็วนะคะแล้วก็ ทันใจลูกบ้านอะไรค่ะมันก็เป็นสิ่งที่ดีชาวบ้านก็รับผลประโยชน์
โอเค เขานินทาเรื่องเดียวคุณพัชยา
ค่ะ
เขานินทาว่าบิ๊กวินเนี่ยเอาเปรียบทางการเมืองก็แค่นั้นแหละ
อันนี้จริงๆนะคะคืออาจจะเป็นด้วยที่กระแสว่ากำลังจะมีการเลือกตั้งทุกคนเลยโฟกัสว่าเนี่ยเพิ่งมาทำงานพื้นที่สองสาม
ฮะ ฮะ
ปี
ฮะ
แต่ confirm เลยนะคะว่าก่อนหน้านี้ท่านก็ทำมาแต่ไม่มีใครรับรู้
อ่าฮะ อือหืออืม
อาจจะสื่อสารออกไปไม่ดีการประชาสัมพันธ์ของท่านไม่ดีแต่คนในพื้นที่อ่ะแต่ว่าเขารับรู้ได้ว่าท่านทำอะไรไปบ้างอะค่ะว่าท่านผู้ว่าทำอะไรไปบ้าง
อืม อืม โอเค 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 โอเค